ครับก่อนค่ำวันนี้ก็มีกิจกรรมนะครับถนนสะอาดบ้านท่าลาดเหล่าอาภรณ์เป็นกิจกรรมที่พวกเราสัญจรออกมาจากวัดเหล่าอาภรณ์นะครับเป็นถนนใหญ่สำหรับบ้านเรา เอาเอาใส่น้ำผูเก่าครับให้เก็บไว้ นั่นเด้ไอ้ไม้เด้เออแมน แต่ว่าบัดหากลับมาเขาก็จะระวังรถเด้อ อ่ารับผิดชอบฝั่งใครฝั่งมันนะครับ อ่า ไปเลยครับ ช่วยกันนะครับ อ่า ดูแลรักษาความสะอาดถนนหนทางนะครับไอ้ไงไปใส่น้อไอ้ไงโอ้ไอ้ไงก็มา ไปครับได้เลยไอ้ไงได้หยังมาฝากน้องซื้อขนมมาเลี้ยงน้องพร้อมคือดีแต่ว่าโอ้ยหายากหายากขอบคุณแม่น้องนะ เออบ่มีผู้ใดกินน้ำไอ้บ่ <laughs> เออขอบคุณไอ้นะแม่ เออนั่นแหละไอ้ซื้อมาให้บ้านนั่นเนาะเอาเก็บเลยครับ